ตอนนี้เราอยู่วัดชลประทานรังสฤษฎ์
ครับ
ตอนนี้เราอยู่อาคารจอดรถ
ตอนนี้อยู่อาคารจอดรถอาคารสองชั้นสอง
อาคารสองชั้นสอง
นู่นครับ
มาเราเดินลงบันไดลงลิฟต์ไหม
มีลิฟต์นะครับ
นี่
จะไปลิฟต์หรือบันไดครับ
เอาไปลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
ไปลิฟต์ไปลิฟต์
ลิฟต์โอเคครับลิฟต์
ชอบที่ไกลๆไม่ชอบที่ใกล้ๆ
เอาลิฟต์อันนี้ก็มี
อ่า
ไป โอ้ยชะ ก็ยัง
อืม ง่วง ง่วงนอนแล้วไปโรงแรมแล้ว
ลมดีมากเลย ลมเย็นเจี๊ยบ ไปอยู่
นี่ไงเรากำลังจะไปห้องประชุม
ต้องหันหลังแล้วกลัว
โทษนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกใบหนึ่ง
ต้องถอดรองเท้าไหม
อะไรนะ
ต้อง
เราเราสามคนเราสามคนเราสามคน
ยูเดี๋ยวยูปิดคลิปให้หน่อยอาจจะ
อะไร
ไม่ได้
ครับตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่ ห้องประชุมปัญญานันทภิกขุนะครับชั้นสี่มางานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หัวข้อคุณค่าผู้สูงวัยสานสายใยพลังครอบครัวนะครับจัดโดยสำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดนนทบุรีครับ
นี่ครับ
เอาใครตัวเรียกคุณย่าแล้วยกมือ อย่าไปตะคอกมึงอย่ามายุ่งอย่าเรียกมันจากไหนมันจะกิน มาถึงวันนี้เราอายุขนาดนี้ยังกินไม่เลือกก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอีกกี่ชาติจึงรู้เดียงสา เอาละวะ ด้วยความรักด้วยความเคารพ